ครับผมสวัสดีครับจากร้านกวงฮวดมอเตอร์อำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมินะครับวันนี้นะครับทางร้านก็จะมารีวิวนะครับสินค้าอีกหนึ่งชิ้นนะครับที่เป็นสินค้าขายดีนะครับสำหรับทางร้านนะครับเดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับ ครับผมสำหรับสินค้าตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องตัดหญ้ามารูยาม่านะครับเป็นสินค้านำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์สองจังหวะนะครับของแบรนด์มารูยาม่านะครับซึ่งถ้าหลายๆท่าน เห็นนะครับก็น่าจะเคยผ่านมือผ่านตากันบ้างนะครับตัวนี้นะครับ จะเป็นรุ่น บี ซี เอฟ ห้าร้อย เอส ที อาร์ อาร์ เอส นะครับหรือตัวเครื่องเนี่ยจะเป็น เอ็น อี ห้าร้อยนะครับ ก็คือความจุกระบอกเอ้ยอ่ากำลังแรงม้านะครับอยู่ที่ประมาณ สองจุดหกสี่ แรงม้านะครับ ก็คือเป็นเครื่องที่กำลังเยอะมากนะครับ แต่ก็จะน้ำหนักก็จะมากกว่าเครื่องทั่วไปนิดนึงนะครับแต่ได้เรื่องกำลังที่สูงนะครับ เป็นเครื่องยนต์สองจังหวะเป็นคาบูแบบผ้าปั๊มไดอะเฟรมนะครับถังน้ำมันอยู่ด้านล่างนะครับเวลาเราใช้เครื่องพวกนี้ก็คือเราก็ต้องผสมน้ำมัน ทู ที นะครับ ตัวนี้นะครับจะมีความพิเศษอยู่อีกอย่างหนึ่งก็คือระบบสตาร์ทนะครับระบบสตาร์ทเขาจะเป็นแบบ Easy Start และเป็น Reverse Start นะครับก็คือเราดึงแค่ อย่างเงี้ยครับเดี๋ยวเขาจะดึงขึ้นมาเองนะครับ นี่เห็นไหมครับเขาจะมีการกระตุกขึ้นมาเองนะครับตอนนี้เรายังไม่ได้ใส่น้ำมันนะครับ แล้วก็ตัวหัวเกียร์นะครับ ตัวนี้หัวเกียร์จะเป็นแบบคีบระบายความร้อนนะครับ ซึ่งจะทำให้การระบายความร้อนของหัวเกียร์เนี่ยดีขึ้นนะครับ หัวเกียร์นี่นิ่งมากนะครับสำหรับตัวนี้และนุ่มมากนะครับ การหอนนะครับก็จะหอนน้อยนะครับเสียงก็จะ เงียบหน่อยนะครับถ้าเทียบกับเครื่องทั่วๆไปนะครับ เหมาะกับลูกค้านะครับที่ต้องการกำลังเครื่องสูงๆนะครับใช้งานหนักไปตัดหญ้ารกๆนะครับ ตัวนี้นะครับ น้ำหนักนะครับลูกค้าหลายๆท่านนะครับมักจะถามเข้ามาว่าเครื่องตัดหญ้าเนี่ย น้ำหนักเท่าไหร่นะครับตัวนี้น้ำหนักตัวเปล่าอยู่ที่ประมาณ แปดจุดสอง กิโลนะครับน้ำหนักก็อาจจะเยอะกว่าเครื่องทั่วๆไปที่น้ำหนักประมาณเจ็ดโลกว่าๆนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ แปดจุดสอง กิโลนะครับก็ถ้าสำหรับลูกค้านะครับเพื่อนๆท่านไหนนะครับสนใจนะครับก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ สำหรับเรื่องของราคานะครับเดี๋ยวเราจะลงไว้ด้านล่างนะครับใต้คลิปตรงช่อง ข้อความนะครับก็ลองไปดูกันได้นะครับ ราคาก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับแล้วแต่ช่วงแล้วแต่โปรโมชั่นของแต่ละเดือนนะครับ ถ้าท่านไหนนะครับสนใจนะครับอุปกรณ์การเกษตร หรือเครื่องตัดหญ้าอีกหลากหลายรุ่นนะครับ ทางร้านมีจัดจำหน่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องจีนนะครับ ที่ราคาถูกหน่อย หรือเอาเกรดกลางๆ เกรดดีนะครับ หรือด้านในนะครับเนี่ยเครื่องพวกนี้เริ่มตั้งแต่พันกว่าบาท สองพัน กว่าบาทมีนะครับ หรือด้านในนะครับก็จะเป็นพวกเครื่อง Honda นะครับ Honda เนี่ยเป็นเครื่องยนต์สี่จังหวะนะครับที่หลาย ๆ ท่านเนี่ยรู้จักอยู่แล้ว ก็คือคุณภาพดีแน่นอน เรามีทั้งแบบ แท้ทั้งชุดนะครับก้าน ยู เอ็ม เค และก้านแบบผสมนะครับ ก็คือก้านที่ราคาถูกหน่อยนะครับ ก็เริ่มแต่ เจ็ดพัน กว่าบาท แปดพัน กว่าบาทมีนะครับ แล้วก็จะมีพวกแบรนด์โลเวอร์นะครับ นี่ก็เป็นเครื่องยนต์สองจังหวะนะครับ แบรนด์มิตซูบิชินะครับ แล้วก็แบรนด์แลบบิทนะครับมากิต้าแล้วก็ โคชินนะครับ แล้วอีกแบรนด์หนึ่งที่เป็นสินค้าขายดีเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบรนด์ฮุสวาน่านะครับ มีหลากหลายรุ่นนะครับสำหรับแบรนด์ฮุสวาน่า อันนี้ก็เป็นแบรนด์จากประเทศสวีเดนนะครับ เป็นสินค้าคุณภาพอีกแบรนด์หนึ่งเลยนะครับ ถ้าท่านไหนสนใจนะครับ เครื่องรุ่นไหนก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ทักกันเข้ามาได้หรือโทรเข้ามาสอบถามก็ได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด สาม หก หก สาม สอง ห้า ห้า ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง หก เจ็ด นะครับ ร้านตั้งอยู่อำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมินะครับ ตั้งอยู่ที่กลางตัวอำเภอเลยนะครับ ก็อยู่ถนนเส้นหลักเลยนะครับ อยู่ใกล้กับวัดชัยสามหมอนะครับอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมินะครับ ร้านกวงฮวดมอเตอร์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ